นี่ นี่ นี่ประธานโทษเลยนะพวกแกเป็นใครไม่ทราบเนี่ยฮะแต่ถูกกระชากลากดึงฉันมาแบบนี้ได้ยังไงพระเจ้าอารู้นะเอาแกตายแน่ๆเลยแล้วดูสิแต่งตัวแต่งผ้าเลยนะว่าดูไม่ได้เลยสกุลชนชาติก็ไม่มีเลยนะ
อ๋อเธออยากจะรู้เหรอว่าฉันเป็นใครฉันจะบอกว่าฉันเป็นโจร
ก็ใช่นะสิ
ฉันมีชื่อว่าดาวฉันเป็นโจรและที่ฉันพาเธอมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าฉันต้องการที่จะปล้นเธอไงถ้าหากว่าเธอมีสิ่งของมีค่าก็เอาออกมาให้ฉันให้หมดฉันจะปล้นไปให้หมดเลยและฉันต้องการมากๆก็คือทรัพย์สินเงินทองเธอมีไหมทรัพย์สินเงินทอง
อ๋อมีสวดา ก็จะ ฉันไปแล้ว
เอ้า จะรีบไปไหนแล้วเถียงกันก่อนสิกำลังมันเลย
พูดไม่ทันเลย
Come here.
โอ้ sorry I'm พูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ว่าสิ พูดไทยไม่ค่อยชัดเหรอ
ใช่แล้ว
และพูดอังกฤษอ่ะ
ไม่ได้เลย นี่
จะพูดเพื่ออะไร
ฉันตลกด้วยเหรอฮะแกเป็นใครเนี่ยฮะ
อยากรู้เหรอว่าฉันเป็นใคร
ก็ใช่น่ะสิ
ฉันเป็นโจร
ฮะ
ในนามของเสือดาว
เสือดาว
เสือดาว นี่ยาน้ำแก้ไอน้ำ
ไม่ต้องพูด วันนี้กูเป็นโจรกูโหด ไม่ถึงบทไม่ต้องพูดมึงอ่ะ
ทำไมฉันจะพูดพูดบ้างไม่ได้
เงียบ อย่าพูด
ตายแล้วนี่พวกแกเป็นโจรเหรอฮะนี่จะมาทำอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฉันไม่ได้จะทำอะไร ฉันเป็นโจร ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นโจร ฉันต้องการ ทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่า ทั้งเนื้อทั้งตัวเธอ มีอะไรที่มันมีค่ามีราคาบ้าง ถอดออกมาให้ฉันให้หมด
นี่อาผู้จรพระรูปขี้เหร่นี่ ฉันจะบอกให้นะถ้าหากว่าฉันรู้ว่าแกเนี่ยจะฉุดกระชากฉันมาฉันก็เตรียมอะไรมาให้แล้วในเมื่อฉันไม่มีอะไรถ้าอย่างนั้นแกก็ปล่อยฉันไปได้แล้ว
หยุด จะรีบไปไหนแม่คนไม่สวย
ว้าย พูดจาหยาบคายมาก
<laughs> นี่ ถ้าหากว่า เธอไม่มีเงินทองให้ฉันปล้นเนี่ย
อืม
ถ้าอย่างนั้น ฉันก็คงจะต้อง ปล้นสวาทเธอ
ไอ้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 จอนบ้า นี่รู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันเนี่ยเป็นเจ้าอ๋อนี่อย่าพูดว่าแกจะมาปล้นอะไรฉันนะ
ฉันจะปล้นสวาทเธอ
ปล้นสวัสดิ์แกจะบ้าหรือยังไงนี่ฉันเป็นเจ้านะฉันไม่ใช่ช่างแกจะมาปล้นสวัสดิ์อะไรฮะ ฉันไม่ได้พกสวัสดิ์มานะ
หูดับไปแล้วมั้งไม่คุณ
มุกมุกซับซ้อน
ปล้นสวาทไม่ใช่ปล้นสว่าน
มุกซับซ้อนต้องคิดตามเขาอีก
องค์หญิงยังไม่ดับหรอก
ไม่ต้องพูด มึงไม่มีสิทธิ์จะพูด
เอายังไงปล่อยฉันไปนะ
ตกลงว่าเธอไม่มีสิ่งของมีค่าใช่ไหม
ก็ฉันไม่มีนะสิทำไม
ก็ดี ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะจับเธอตั้มทำเมียยังไงนะ
มึงจะต้องตัวฉันนะ อย่า มาทำป่าเถื่อน
มีอะไรวะ มีองค์เหรอ
ดูปากเหมือนโจรป่า จะเร่งเงาหัวถ้าตั้งปัญหา ถ้ารู้ว่าข้าเป็นใคร
แม่ราชธิดาคนดี
ถูกต้อง
อย่าทำเป็นยีเป็นยวน
อย่ามาแตะนะ
ถ้าขืนเล่นดิน
อย่ามาจับ
มาตีรวน มาพูดกวน อยู่ใกล้ๆ
น่าจะไม่ค่อยดีคนนี้
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
จะฉีกเสื้อผ้า
สกปรก
ข้าให้เป็นผี
เฮ้ยบ้าพูดจาอะไรเนี่ย
ถ้าไม่หยุดยวนยี กวนใจ
อย่านะ
ทำไม
อย่า คือฉันต้องทำมาหากิน ฉันต้องใช้เงินเหมือนกันไง
ช่วยไม่ได้
ทำไม
เงินมันมาติดมือฉันเอง
ไม่นี่อีบ้านิสัยไม่ดี
อยากได้เหรอ
เฮ้ย
เลย
หน้าไม่เหรอ
วันนี้แกไม่ได้หอมฉันหรอกว่าจะเป็นเจ้าฉันไม่ให้แกหอมแน่นอนแกเป็นโจรที่มาแตะต้องตัวฉันนะแต่ไปไง
ฮะ เคยไหมล่ะ
ต่อยหน้าวันนี้ต่อย
อย่านะ แกเป็นโจรฉันจะไม่ให้แกแตะต้องตัวฉันแน่นอนฉันบอกเลยนะว่ามันยากมากเพราะวันนี้
พูดไปพูดไป
ฉันเป็นเจ้าฉันเป็นนายเธอมาทำกิริยาแบบนี้กับฉันไม่ได้ ฉันบอกแล้วไง ว่าอย่า
เดี๋ยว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 ดูดิ
ทำไม
โอ้โหกล้ามเนื้ออ่อนแรงไปแล้ว
เฮ้ยนี่ทำอะไรของแกเนี่ย
เอ้า ก็บอกว่าปล้นสวาทไง
นี่